เริ่มแล้วนะครับผม เป็นรุ่น สแตนดาร์ดนะครับ คู่นี้ระหว่างใครไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับ ช่างตะ อ่ามาแล้ว เอ้ยช่างตะแล้ว เอ้ยล่อหลักล่อหลักเอ้ย เออ ช่างตะเข้าไปนะครับผม อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รุ่น standard ครับสองในสาม เมื่อกี้ช่างตะเข้าเส้นชัยไปนะครับ โอ้ช่างเหลือง โอ้สลับลูกนะครับผม น้ำบานมาแล้ว
สามปีอ่ะ ปีนักบาล
เอ้ยช่างตะนำอีกแล้ว เข้าไปแล้ว เจ้าตะเข้าทั้งสองรอบนะครับผม สรุปว่าชนะเข้ารอบไปช่างตะเข้ารอบไปนะครับ สองรอบเข้ารอบแล้วใช่ไหมเนี่ย เข้ารอบแล้วนะ อ๋อ เออ ช่างนบหรือช่างลบ ช่างนบสปริงสายโหดอ๋อ แล้วคู่นี้ใครเนี่ย
อันนี้ใครพี่
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูหน้าก่อน นี่เป็นคู่ที่สองนะครับผม ปั๊บ อ่า มาแล้ว ผมอาจจะยืมชื่อได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โหฝั่งน้ำเงินเข้าไปนะครับผม โอ้ เมื่อกี้ ช่างธงใช่ไหม ช่างธง ช่างธงเข้าไปนะครับรอบแรกอ่า รอบที่สองนะครับผม เมื่อกี้ฝ่ายช่างธง เข้าไปนะครับ โอ้ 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 ฝั่งเจ้าถิ่นเข้าไปทั้งสองรอบนะครับผม ทีมช่างธงนะครับอ๋อผ่านเข้ารอบไป โอเค ต่อไปจะเป็นคู่ที่ สาม หรือเปล่า
อันนี้ใครพี่
เอ็มละลายเหล็ก กับ อ่าน่าจะเป็นช่างนบหรือเปล่านะครับ อ้าว ออกมาก่อน โอ้ ออกมาก่อนออกมาก่อน
ครับสำหรับช่างเอฟเจริญยนต์นะครับ
เอฟเจริญยนต์
จะเจอกับเอ็มละลายเหล็กนะครับ
อ่าเอ็มละลายเหล็กมาจาก ช่างตะป่ะ
ตะ ตะหรือหนุ่มหนุ่ย
หาช่างตะเอ็มเอ็มนี่ขับของใครของช่างตะป่ะ
ครับเอ่อตอของมันนะครับ แต่ทั้งหน่วยอะแคมตัวเดียว
หนุ่ยอ๋อ
อยู่อยู่สังกัดช่างหน่วยอ๋อ กับเอฟเจริญยนต์เสื้อสีเทาเอฟเจริญยนต์นะครับเอฟกับเอ็มฮ่าเดี๋ยวความ อ้าวรึบ F กับ M นะครับ F เจริญยนต์กับ M ละลายเหล็ก โอ้ มาดู เหมือน M จะนำหน้ามานะครับ โอ้ เอ็มละลายเหล็กเข้าไปนะครับผมรอบแรกโอ้โห เอารอบที่สองนะครับผม ปั๊บออกแล้ว
อันก็ดีครับ
โอ้ยดูน้ำเนี่ยดูน้ำดูน้ำ นี่ทางตาบอกรายนะครับ เอ้ย เอ้ย เอาเร็วเอ็มเอ็มหรือเปล่า เอ็มหรือเปล่าเอ็มหรือเปล่า เอ็มหรือเปล่าเอ้ย เอ็มละลายเหล็กเข้าไปนะครับผม เข้าสู่รอบนะครับ
ข้างล่างดักดักดีมากจับเลย
อันนี้น่าจะเป็น รอบสองหรือเปล่านะครับ ช่างตะกับเอ่อ อ่าช่างตะเข้าไปนะครับผม
ถังถังเขาเขียนไว้ดาวพลัง
เดี๋ยวถามช่างตะดีกว่ามันใช่รอบสองหรือเปล่า สำหรับลูกนะครับ
อืมมันต้องนาทีกบพระแล้วพี่
ออกมาแล้วเมื่อกี้เที่ยวแรกช่างตะชนะไปนะครับ น้ำบานมาเลย โอ้โห โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยช่างตะเข้าไปนะครับผม อ๋อออกมาแล้วนะครับ คู่ที่สอง คู่ที่สองใคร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 นำ ใครนำมา โอ้ ทางฝั่ง เจ้าถิ่นนะครับ พี่สัน ของอะไรช่างธงเหรอ เจ้าถิ่นนะ ช่างธงเจ้าถิ่นนะครับเข้ารอบไป รอบแรกนะครับชนะรอบแรกไป รอบสองนะครับ เที่ยวสองเที่ยวสองไม่ใช่รอบสอง โอ้โหน้ำเยอะจริงๆ เรียบร้อยนะครับเอาฝั่งช่างธงก็เข้ารอบไป ชนะทั้งสองเที่ยวนะครับ โอ้ทิ้งห่าง อันนี้มันลองรถนะมันลองรถ รอบที่สอง อ่า เอ็มก็เข้าไปนะครับ อันนี้คู่ชิงที่หนึ่งนะครับ
จะเป็น ตา ตาละกันจะเจอกับเจ้าถิ่นนะครับ
ช่างตะกับทีมนางช่างทงนะครับ โอ้เจ้าทีมนำไปแล้วนะครับ โอ้ อันนี้พี่เอ็มก็ได้ที่สามไปนะครับอันนั้นชิงที่หนึ่งกับที่สอง เมื่อกี้ช่างตะเข้าที่ ทางเจ้าถิ่นนั้นเขาชนะไปนะครับเดี๋ยวรออีกเที่ยวหนึ่ง มาแล้ว รอบนี้นะครับใครจะได้ที่ ใครจะเข้านะครับเมื่อกี้ทางฝั่งช่างธงเข้าไปแล้วครับรอบแรก คู่นี้ชิงที่หนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับผม สำหรับรุ่น standard นะครับ ทางฝั่งช่างธงก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับช่างตะก็ได้ที่สองไปนะครับ ช่างตะ ขายที่หนึ่งฝั่งโน้น
ทางทางรุน
ทางลุน
ทางธงเลย
ทางธงที่หนึ่งทางตะที่สอง
ครับ
พี่เอ็มได้ที่สามอ๋อโอเคสำหรับรุ่น standard
ที่หนึ่งไม่ได้น้อย
ที่หนึ่งได้น้อย
สองเยอะกว่าสามเยอะกว่า
<laughs> นี่ อ่าสามเยอะกว่า โอเคนะครับตามนี้รุ่น standard ต่อไปเป็นรุ่นอะไรช่างตะ
open ครับ
open อันนี้จบแล้วใช่ไหม
อ่าจบแล้ว
อ๋ออันนี้จบแล้วนะครับรุ่น standard
กำลัง ไล่ขึ้น open
ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะผมทุกท่านกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ